ษา เป็นวันที่พระสงฆ์จะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง
ขอเรียนเชิญท่านประธาน เข้าสู่บริเวณพิธีครับ
นำพรรษา ประเพณีหล่อเทียนจำนำพรรษา เป็นประเพณีที่กระทำกันมาแต่ช้านาน การหล่อเทียนจำนำพรรษานี้มีอยู่เป็นประจำทุกปี เพราะในช่วงเข้าพรรษา พระภิกษุจะต้องจำวัดเป็นระยะเวลา 3 เดือน โดยไม่ไปค้างอ้างแรมที่อื่น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนจำนำพรรษา เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ และเชื่อกันว่าในการให้ทานด้วยแสงสว่าง จะมีอานิสงส์เพิ่มพูนปัญญา และเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต
เรียนท่านประธาน อาจารย์อุดมปัจจมูล ผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิต ข้าพเจ้า เด็กชายสุภาเสมาชัย เป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล กล่าวรายงานกิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีจัดพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษาเพื่อนำไปถวายวัด
โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนรู้ถึงความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา 2. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนปฏิบัติตนในศาสนพิธี และเข้าร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาได้ถูกต้อง 3. เพื่อ ให้ครู นักเรียน และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในกิจกรรม พรรษา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานกิจกรรม วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เรียนเชิญค่ะ
ทุกคน จากการรายงาน ของคณะกรรมการหรือตัวแทนนักเรียน ให้ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม หล่อเทียนจำนำพรรษาประจำปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนโชคชัยรังสิต เทศกาล วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา เป็นประเพณีไทยที่สืบต่อกันมายาวนาน เป็นประเพณีที่ ชาวพุทธศาสนิกชน น้อมใจกันร่วมกันทำบุญ เนื่องในวัน ดังกล่าว ซึ่งในปีนี้ วันอาสาฬหบูชาจะตรงกับ วันเสาร์ ที่ 20 และ วันเข้าพรรษาจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 ที่จะถึงนี้ ซึ่งโรงเรียนของเราได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนทุกคน ที่ นับถือศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นได้รู้จักประเพณีของไทยไปร่วมทำบุญใครจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ไป นะแล้วก็เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนขอบใจมากที่ตั้งใจฟัง
ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานลั่นฆ้อง เพื่อเป็นพิธีเปิดกิจกรรมหล่อเทียนจำนำพรรษาครับ ขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ
บัดนี้นะคะกิจกรรมหล่อเทียนจำนำพรรษาได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานอาจารย์อุดมปัจจมูลนะคะและคณะครูและคณะผู้บริหารคณะครูนะคะได้ร่วมกันหล่อเทียนจำนำพรรษาร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน ท่านอาจารย์อุดมปัจจมูลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิต ที่มาเป็นเกียรตินะครับ กล่าวพิธีเปิดกิจกรรมหล่อเทียนจำนำพรรษาในครั้งนี้นะครับ
นะคะ วันนี้นะคะเราได้มาร่วมกันหล่อเทียนร่วมกันนะคะเทียน เดี๋ยวเราจะได้นำเทียนที่หล่อนี้ไปถวายที่วัดเขียนเขตและวัดบางปรากฏนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะคณะท่านผู้บริหารนะคะถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ